ครับในช่องเสี่ยฟูดั้มซิ่ง Channel ครับ วันนี้เราจะไปเอาไฟที่ทับตูมไปให้พี่ไนท์นะครับ เขาจะไปทำงานที่บ้านพี่ไนท์
ครับ นะครับเสี่ยฟู
ไอ้ถุงมันคืออะไร
อะไรดูอะไรของพ่อแบงค์ที่ว่าส่งมาให้อะไรครับ
ตุ๊กตา 6 อันนะครับ
ตุ๊กตาอะไรเขาเรียกว่าตุ๊กตาอะไรครับ
ตุ๊กตาจิ้นได้
หืม
ตุ๊กตาจิ้นได้ ทีนี้มันตัวเตี้ยพี่พีทำแต่ไม่ใช่พี่พีทำหล่นลูกหูมันก็หลุดนะครับ ครับผม ตรงนี้แหละมันจะกระแทกแล้วตุ๊กตามัน พ่อปู่ครับเวลามาห้ามซื้อรถกลับมาเป็นของพ่อปู่หรือของพ่อแบง
ของพ่อแบงค์ของพ่อแบงค์พูดไทยสิครับพูดภาษากลางอย่าพูดเสียงในฟิล์มสิ ไปทางไหนครับนี่
ทางนี้ทัดู
เลี้ยวข้างไหนดูมือ
ทางนี้ ทิศเหนือ
ทิศเหนือเลี้ยวขวา รถไม่ค่อยเยอะ
ทิศใต้ไป จอมพระ
นะครับ นู่นไฟแดง ทิศใต้ประจำพระโรงเรียนของใคร
ไฟเหลืองเขาว่าอะไรอ่ะ
ไฟเหลืองระวัง ไฟเขียวไปได้ เราก็มุ่งหน้าท่าตูมแล้วนะครับบอกกับทีเลย
ต่อไป
ข้างหน้านี่ทางไปไหนครับแยกข้างหน้านี่
ใหญ่
แยกไปบ้านอะไรครับบ้านสุพรรษาใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ครับบ้านสุพรรษา บ้านช้าง ใครอยากมาเที่ยวมาหาสุพรรษาบอกกันสิ
ถ้าอยากมาหาคุณภาษามาหาเสี่ยฟูได้นะครับเสี่ยฟูจะพาไป
นะครับนี่ครับทางไปครับนี่ครับ
นี่ทางไปบ้านคุณภาษา
ครับ เสี่ยฟูไม่ได้ไป นานหรือยังครับ
ไป ไม่ได้ไปนานแล้วไปแค่รอบเดียวเองนะครับ
ครับเดี๋ยวจะไปใหม่เดี๋ยวว่างก่อนนะครับ โอ้นี่พระใหญ่ครับ
รู้สึกภาษาชื่ออะไรนะ จำไม่ต้นอ้อใช่ไหมครับ
ครับผม ตุ๊กตากระโดดดีไหมครับ
วิ่ง
ใครฝากมาให้ครับ
พ่อแบงค์
ขอบคุณครับพ่อแบงค์แล้ว
ครับ
ครับโอเคก่อนครับ ข้างหน้านี้เป็นอะไรครับ ข้างหน้าที่จะถึงเนี่ย เดี๋ยวปูรู้ไหม
เสียงกูเคยเข้าไปแล้วมันคืออะไรล่ะ
ตะช่างครับด่านชั่งน้ำหนักครับ
ทางนี้ใช่ไหม
ครับผม ครับรถบรรทุกแต่เรารถเปล่าไม่ต้องเข้านะครับ นี่ครับเสี่ยภูเคยเข้าไปแล้วนะครับ
ครับ
เรารถเปล่าเราไม่ต้องเข้า นี่นะครับข้างในนะครับใหญ่มาก
อะไรสูงสูงอ่ะ
ในทางออกมา
พระเจ้าแม่กวนอิม ใกล้จะถึงพระแล้วนะครับ
พระตรงนี้เสี่ยฟูมาต้องไหว้ทุกครั้งเลยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วมากครับ
นี่เห็นเหลืองๆครับทองทอง
ครับนู่นไงครับ
ทุกครับ
ถูกครับขอให้อะไรครับขอพรหลวง ปู่เร็ว ให้เสี่ยฟูเลี้ยงเก่งๆเฮงๆรวยๆ จะได้ มีเงินซื้อรถพ่วงอีกให้พ่อแบงค์ขายพานให้พ่อไม้ขับ
ซื้อของใหม่ให้พ่อแบงค์แล้วก็เอารถคันพ่อแบงค์มาให้พ่อไหม
อ๋อเอารถคันพ่อแบงค์มาให้พ่อไม้อ๋อครับ ใกล้ถึงยังครับ
ใกล้แล้วไปอีก มัน2 กิโลเมตร
นี่คือโรงเรียนการอาชีพ ข้างหน้านี้เป็นอะไรครับ
โรงพยาบาลทับตูม
เสี่ยฟูเคยมาใช้บริการไหมครับ
เคยครับเมื่อนั้นมาถอนฟัน
ครับวันนั้นมาถอนฟันเสี่ยฟูมาถอนฟัน
ฟันเกือบ ซ้อน
ฟันมันซ้อนคนเยอะไหมครับ
เยอะด้วย อยากดึงเท้านี้ออก
ฟัน
ถ้าทางนี้ออกเวลาเอาไม้จิ้มฟันไปแทะมันก็เจ็บ
ปวด เอานี่อะไรครับคูโบต้า เศษรุ่งเรืองสาขาท่าตูม
รถคีบ
มีรถคีบด้วยป่ะ อันนี้ก็โรงงานเย็บผ้า หาโรงงานเยอะสวย
ที่กรุงเทพมา ที่เหมือนโรงงานของลุงนาย
ครับ ในกระปั๊มปตท.โอ้นี่ถึงไหนแล้วครับนี่
โลตัส
โลตัสโอ้ แสดงว่าเสี่ยฟูเคยมาใช่ไหมครับ
ใช่
มาบ่อยไหมครับ
บ่อยมันมีชานมไข่มุก
อ๋อเสี่ยฟูมากับใครครับ
ของแม่ไม่ซื้อให้ชานมไข่มุก
ครับ อากาศวันนี้ฝนจะตกไหมครับ
น่า ฝนมันจะตก
เหมือนจะตกใช่ไหม
ใช่ ฟ้ามันขาวใสอยู่เลย
ครับ
เขาจะสร้างใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ไหนครับ
นี่
ครับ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  ไปอะไรครับนี่
ไปแจ้ เสียฟูเอามาติดปิงทางจก
เหรอ อุ้ยน้ำเยอะแล้วครับเนี่ย
เลือด เกือบจะหลุด
ครับนู่นน้ำก็เยอะเรือดูดทรายมาเยอะแล้วครับ
เรือดูดทราย
ครับ
เรือดูด
ไปซื้อทรายก่อนนะครับ
ครับ ดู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 
นี่นะครับรถตักทรายให้เราให้พวกเรา ดูทางนู้นน้ำก็เยอะน้ำเยอะไหมนู่นครับ
อยู่ ใต้สะพานเลยเนี่ย หลังใต้สะพานเจ้าผู้ยังไม่เคยเห็นมันน้ำลอดใต้สะพานเลย
นะครับ
ต้นไม้มันมาบังใช่ไหม
ครับ
นะครับก็กำลังลงไปซื้อแล้วนะครับนี่รถแมคโครเห็นไหมครับเนี่ยกระจกกำลังบังนู่นพ่อปูกำลังไปซื้อเลยนะครับนู่นนู่น โคตรเยอะ นู่นน้ำนู่นเห็นไหมนู่น เราซูมให้ดูนู่นนะครับนู่น ผมมาแล้ว ให้พี่นายนี่
เราก็โอ้เดินขั้นทรายมันมาครับ
ทรายไหล
ครับน้ำเยอะ
ทรายเขาเอาออกมาจากอะไรอ่ะ เรือใช่ไหม
ครับ ฝนจะตกไหมครับเสี่ยฟู
อะไรตก
ฮะ
อะไรตก
ฝนครับฝน
ไม่ตกเลย
แต่มันครึ้มมันจะตกนะครับ
ไม่บอกสิริยังเดียว
ไฟแดงข้างหน้ามีอะไรครับ
ต่อแล้วใจดี
ข้างหน้ามีอะไรครับ
ฮะ
ข้างหน้ามีอะไร
ตำรวจ
ครับ
ตำรวจจับโจรหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ครับ ตำรวจ ตรวจสอบความเรียบร้อยของรถครับเราก็ได้มาแล้วครับหนึ่งใบสั่งนะครับ โน่นนะครับที่ทางนี้ให้เราเพราะ ภาษีเรามันสิ้น นะครับภาษีสิ้น
อาสีดำสิ
ภาษีเสี่ยฟูสิ้นแล้วก็ไม่ยังไม่ต่อมายังไม่ได้ นะครับ
อยากไปถ่ายคลิปกับพี่ฟินแล้วก็สุภาษา เราอยากไป
ให้ น้องว่างก่อนค่อยไปนะครับ
ถ้าจะได้ไปพี่ฟินจะได้ไปไหมเนี่ย
ไป
ฮะ
ไป
พี่บุ้งล่ะ
ไป เดี๋ยวไปเสียเงินกันแล้วนะครับมาลง ลงมา มาเร็ว นี่นะครับ ภาษียังไม่ได้เสีย เดี๋ยวแล้วยังไม่มาแถม เสี่ยฟูเอาสติ๊กเกอร์ไปติดอีก เราจะพาเสี่ยฟูมาเร็ว
ไปนะ
บอ ไม่เอาไม่เอา
ถือ เลี้ยวหนูจะใส่แมส
เข้าไป เราจะไปไหนเนี่ย
อะไรวะ
เราจะทำอะไรที่โรงพัก
ไม่รู้สิ
ไปเสียเงินค่าปรับครับ เดินเร็วๆ
ต้นนั้นนะมันต้นคริสต์มาส
ต้นอะไรนะ
ต้นคริสต์มาสที่จะเปล
เดี๋ยวเดินลัดสนามสิครับ เขามาทำอะไรก่อน ถึงแล้วเสีย วันนี้เราโดนข้อหาอะไรครับเสี่ยฟูครับ มานี่มานี่เร็วเร็วเร็วมาเร็วเร็วมันเปื้อน
น้องตั้ม
วันนี้โดนข้อหาอะไรครับ
เสียค่าปรับ
กี่ร้อยครับ
200
เพราะ รถ เป็นไรเราถึงปรับ
ผมเอาสติกเกอร์ไป
แปะตรงภาษีใช่ไหมครับ
แบบตรงกระจก
ครับมันไปทับตัวหนังสือของ ป้ายวงกลมนะครับ บอกน้องๆด้วยทีหลังอย่าทำนะครับอย่าทำอย่าดื้อเหมือนเสี่ยฟู ไปมาพอ
ตรงนี้มันคือ
ไปครับลงมาครับไปมันสะ
มันไม่มีแผงโซลาร์เซลล์
มันนานแล้วครับไปพอแล้วอย่าอยู่นานเดี๋ยวเขารอทรายทำงาน เดี๋ยวพ่อรอทราย ไปขึ้นรถ มาดู ตรงไหนที่ทำให้เสียเงินบอกน้องๆอย่าดื้อเหมือนเสี่ยฟูนะครับ
นี่ เห็นไหมครับนู่น ดำๆอ่ะ
อ๋อ นี่ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ ดูสิ
นั่นนะเสี่ยฟูติดตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นู่นมันติดตัวหนังสือเลย
เมื่อกี้นั่นนะเสี่ยฟูจะต้องไปเสี่ยฟูจับมันต้อง ไปแล้วเสี่ยฟูก็มา มันก็นี้เลย นะครับ
เสี่ยฟูดื้อนะครับ มาขึ้นรถเดี๋ยวเขารอทราย ขึ้นดีๆ
อะไร อะไร อะไรมันตก
นี่ครับคือวิธีขึ้นรถเขานะครับ เขาจะขึ้นไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ น้องๆอย่าเอาตามนะครับอย่าทำตามนะครับ
เดี๋ยวมันตกรถ
อันนี้ปกติข้าวเหนียวไหม
ครับ วันนี้เสี่ยฟู ซื้อข้าวหลามนะครับ ปกติ แล้วชิมดูครับเอาไหนเอาสีอะไร
ข้าวเหนียวใหม่ลูกชิมดูได้
สีดำ ชิมดูก่อนสิชิมดูก่อน ชิมดูก่อนปกติเสี่ยฟูไม่กินข้าวเหนียวนะครับ
ชิมดูลูก
กินแต่ข้าวหลาม
อร่อยไหม อร่อย
อร่อยเอาขายยังไงครับแม่ค้า
อร่อยพี่
100ครับ
จ้า ขอบคุณนะครับ
ครับเอาเงินให้ด้วยครับ ครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่
ครับ ครับผม อร่อยไหมครับ
ได้ครับ
FC กันด้วย เรียก FC กันด้วยสิน้องๆ
อยากไปหาตึกภาษา
ส่วนวันเสาร์ไปวันหลังนะครับวันนี้ทำงานต้องวันไปเที่ยววันไปพักผ่อน เรียกอากินด้วยสิ ถามว่าอากินไหม
มา เลือกกินหยิบไปเลย
ซื้อมันเยอะไหมครับ
เยอะ กินหมดไหมเนี่ย
กินข้าวหลามดูตุ๊กตาดิ้น มีความสุขมั้ยเนาะ นี่นะครับหน้างานเราบอกสิ
เปิดประตูเอิดพี่ไหนวะ ได้ปะ เปิดประตูเลยนะ
ยัง
น้องเสีย
หน้างานเราลำบากไหมครับ
ลำบาก
ดูนะครับ
หอยดิ้ว นะครับ ขอช่วยสอบประดบสิ่งนะครับ
วันนี้มาเจอ FC เสี่ยฟูมานี่เร็ว
วันนี้เลี้ยวจับฟู
เสี่ยฟูไปไหนแล้วมานี่
เฮ้ยอย่าดึงคออย่าดึงคอ เสียฟู
เสี่ยฟู มานี่รถเราลงสายเสร็จยังครับ อย่าขึ้นไปนี่มันสกปรก
ไม่ส่ง
ขึ้นไป อย่าเล่นอย่าเล่นมันจะตก
ขึ้นด้วยขึ้นด้วย ขอขึ้นด้วย
อ้าวเจอ FC ดื้อเหมือนกันแล้วนะครับ เอาละครับมีแต่ดื้อๆนะครับ นู่นครับ
สไลเดอร์ไว้กัน
เฮ้ยอย่า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เล่นอยู่นี่ไหม เล่นอยู่นี่ไหมกังฟู กังฟูเล่นอยู่นี่
เอาฝากดีๆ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 เร็ว ยืนฝากดีๆยกมือไหว้ด้วยกังฟู กังฟูยกมือไหว้ด้วย
ลง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับก็จะประมาณนี้